สวัสดีนะ โอ้โหไม่อยากจะกลับขึ้นไปเลยร้องตรงนี้ได้ไหมเนี่ย อ้าวถ้าตรงนี้มืดมองไม่เห็นปะเนี่ย เห็นนะ
ลุกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เอาอ่ะ ตรงนี้อบอุ่นมากเลยนะ
ตัวใหญ่หรือเปล่า
ไม่รู้แหละเราไม่กลับขึ้นไปแล้วไม่ไปหาแล้ว
อ่า แล้วทำไมไม่เรียกอ่ะ
ก็รีบเดินบุ้ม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 ขึ้นมา
ลำบากมากชีวิต
เออที่ไม่ขึ้นแบบว่ายากยาก
ก็เห็นแล้ว คือเห็นเมื่อกี้ต้องมีคนเห็นจริงๆอ่ะ
เห็นอะไร เห็นอะไร
เห็นผี
เอาดีดีดิ โอเค อ่ะเหยียบกันไปกันมานะคะ
ไม่ได้สนุกของตัวเองนี่แหละสนุกของมันนี่แหละ
โอเค
ยาวยาวเอาเลือกที่ยืนสักทีนะ
อะไรนะ
เลือกเลือกจะยืนตรงไหนเลือกก่อน
ต้องยืนเหรอหลายๆที่ไม่ได้เหรอ
ของตัวเองก็หางยาวกว่าคนอื่นเขา
จ๋า ไฮ
เนี่ยนั่งให้มันดีๆกินที่ ตัวก็ใหญ่เดินลำบากเหลือเกินในนี้สองคนก็ใหญ่เบิ้มพออยู่แล้ว
เรารู้งี้เราควรซ้อมแต่ชุดก่อนเนาะพี่
ฮะ
นี่ก็เหมือนกันเนี่ยอีกนิดนึงเหมือนกันเนี่ย
ไหน ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเห็นผีเด้อ
เฮ้ยเพลงต่อไปจริงจังมาก
อ๋อ ไม่ได้ผีไม่หลอกผีไม่หลอก
ไม่หรอกเพลงต่อไป ร้องไม่ได้เลยอ่ะ
บรรยากาศเสียหมดนะ ไปยังพูดเข้าเพลงสิ พูดเข้าเพลงสิ คุยเอาคุยให้เสร็จก่อนไหม
อยากคุยไหมเดี๋ยวเอาไลน์ไปคุยต่อ
มีเบอร์ยัง เปล่าทำเฉย เป็นอะไรเนี่ย
เอาเพลงต่อไปดีกว่า
เราบอกเป็นอะไรอ่ะพูดพูดเข้าเพลง
เข้าเพลง
ยังไม่เข้าอีก ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพูดดีๆ
อ่า
ทุกคนต้องเลิกขำก่อน
หนึ่งสองสาม หนูตั้งใจเลือกเพลงนี้มากมาก หนูบอกว่าหนูตั้งใจมากๆเพราะว่า หนูอยากจะบอกทุกคนว่า หนูจะอยู่เป็นคนของทุกๆคนตลอดไปนะคะ
อ่ะ
จากวันที่พบกัน จากวันที่พบเธอ ฉันยังจำยังตื้นตัน เธอรับฉันไว้ในใจ เธอให้ความผูกพัน ที่ฉันไม่เคยได้จากใคร
ไม่เคยจะนึกเลย ไม่เคยจะหวังไกล ว่ามีใคร ที่รักจริง เมื่อเธอคือคนที่แสนดี และเธอก็เป็นเหมือนทุกสิ่ง อยากขอพูดความจริง จากใจ
ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีต่อเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้
ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจ ฉันให้เธอ ขอบคุณที่เข้าใจ ให้ฉันมีวันที่สวยงาม
ขอบคุณจริงๆที่รักกัน ขอบคุณที่เธอไม่มองข้ามอยากย้ำความรู้สึก จากใจ
ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีต่อเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจ ฉันให้เธอ ยืนยันจากใจ สิ่งใดเธอต้องการแม้จะเหนื่อยฉันไม่หวั่นทนได้เพียงเธอ ตอบแทนที่เธอให้ความรักตอบแทนที่ดี เสมอ จะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวัง ขอบคุณจริงๆที่รักกัน ขอบคุณที่เธอไม่มองข้ามอยากย้ำความรู้สึก จากใจ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีเพื่อเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจฉันให้เธอ ทั้งหัวใจ ฉันให้ เธอ
กลับบ้านกัน
ขอบคุณจริงๆนะคะโห น่ารักมากเลย เอาอะไรอีก
เกะกะ
ติดติดติด
ระวังเห็นผีนะคะ ทำไมทุกคนต้องขำกับคำว่าผีเฉยๆอุ้ย
เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวมันปิด
Let it go Let it go เอ้าเออ ค่ะ อ่าฮะ
ดีใจที่แบบวันวันที่เราอยู่ในบ้านใช่ไหมเราก็จะเห็นป้าย
อ่า
คือตอนนั้นเราโหเยอะมากอะ
อ่าฮะ
เราอยู่ในบ้านคือเรารู้สึกว่าแบบโหแฟนคลับแบบมีแฟนคลับอะ
เออ
มีคนชอบเราแบบ
ปรากฏว่าเขาเอาป้ายมาวางไว้เฉย
แบบ
ๆใช่ไม่ใช่
มาถึงวันนี้คือ M Theater เป็นที่ที่เราเคยมาดูคนอื่นเขาร้องเพลงอะ แล้วเราสองคนได้มายืนตรงนี้เราขอขอบคุณจริงๆนะคะ
ก็ สองปีแล้วนะคะ ย่างเข้าสู่ปีที่สามแล้ว
อืมค่ะ
ขอบคุณ
จริงๆที่รักกัน
ก็ส่งกันดีจริงๆข้างหลัง นี่กลับมาใหม่เลยสองปีย่างสามปีแล้ว
ค่ะ
มีคนพูดว่า